สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอ พระผงพระพิฆเนศที่ระลึกกรมศิลปากรนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ประวัติพระพิฆเนศ เล่าไว้ว่าเมื่อครั้งพระปารวตียังไม่มีพระโอรส พระศิวเทพผู้เป็นสวามีจึงได้มีให้ คำแนะนำว่าให้จัดพิธีปัญญากพจน์ขึ้น ก็คือการบูชาพระวิษณุเทพในวันขึ้น 13 ค่ำเดือนมาฆะนะครับ โดยใช้เวลาในการทำพิธีตลอด1 ปี ซึ่งหากทำได้โดยตลอดจนครบก็จะประสบความสำเร็จ ในการขอบุตรนะครับ ซึ่งพระกฤษณะจะอวตารมาจุติต่อเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามคำของพระศิวเทพแล้ว เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายก็มาร่วมอวยพรกับการถือกำเนิด ของพระโอรสองค์นี้ รวมถึง เทพสนินะครับ หรือว่าพระเสาร์ ก็เข้ามาร่วมพิธีอวยพรด้วย ซึ่งพระสนิพระองค์นี้มีเรื่องกล่าวไว้ว่า เมื่อพระองค์เพ่งมองสิ่งใดมักจะเกิดไฟผลาญสิ่งนั้นจนหมดสิ้นไปนะครับ แต่ในคราวเข้าร่วมพิธีอวยพร พระเสาร์หรือพระสนิกลับไม่กล้ามองทารกน้อยนะครับ เพราะถูกชายาสาปห้ามมองสิ่งมีชีวิตใดๆ ไม่อย่างนั้นสิ่งมีชีวิต จะต้องมีอันเป็นไป แต่พระอุมาก็ให้พระเสาร์มองทารกได้นะครับ โดยยืนยันว่า ทารกของตนจะไม่เป็นไร ทันทีที่พระเสาร์มองทารกนะครับ หัวของทารกก็หลุดหายไปทันที หัวของทารกก็โดนเผาผลาญไปทันทีนะครับ เลยจะต้องไปหาหัวสิ่งมีชีวิต มาแทนนะครับ จนเกือบจะ เลยเวลาที่สามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับ พระศิวะก็ทรงมีเทวองค์การให้เหล่าเทวดา ไปหาหัวมนุษย์ที่เสียชีวิตนะครับ มาต่อให้นะครับ ปรากฏว่าวันนั้นกลับไม่มีใครตายเลยครับ จึงรับสั่งให้ เทพยดาที่คอยรับใช้พระองค์ว่า ให้ออกไปตามหาศีรษะ ของสัตว์มาก็ได้นะครับ โดยนำศีรษะของสัตว์ ตัวแรกที่เห็นนะครับ มาให้พระองค์นะครับ เมื่อเราเทวดา ผ่านแม่น้ำ บุษปพัฒน์นะครับ ก็ได้พบกับช้างตัวหนึ่งนะครับ นอนหันหัวไปทางทิศเหนือนะครับ จึงได้ตัดเอาศีรษะของช้างมาให้กับพระศิวะนะครับ พระศิวะจึงได้ต่อเศียรคืนให้พระโอรส พระโอรสก็คืนชีพขึ้นมานะครับ พร้อมกับยกย่องและตั้งพระนามให้ว่า พระพิฆเนศนะครับ ซึ่งแปลว่าเทพผู้ขจัดปัดเป่า อุปสรรคและความทุกข์ยากนะครับ โดยได้อวยพรเอาไว้ว่า ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ทั้งหมดจะต้องมีการทำพิธี บูชา องค์พระพิฆเนศเสียก่อนเพื่อความสำเร็จของพิธีเหล่านั้นนะครับ ส่วนสาเหตุที่ พระพิฆเนศมีงาเดียวนั้นนะครับ เล่ากันว่า ถูกขวานของ ปรสุรามขว้างใส่นะครับ ซึ่งปรสุรามนี้เป็นพราหมณ์ซึ่งเป็นอวตารภาคหนึ่งของพระนารายณ์นะครับ และได้รับพระราชทานขวานเพชรจากพระศิวะ ทำให้มีฤทธิ์เดชมาก ได้ใช้เทพศัตรูนี้ไปล้างแค้นแทนบิดามารดา รวมถึงปราบปรามเหล่ากษัตริย์ทั้งหลายจนสิ้นโลกนะครับ วันหนึ่ง ปรสุรามเกิดระลึกถึงพระศิวะ จึงอยากเข้าเฝ้าด้วยความจงรักภักดี แต่เมื่อไปถึงเทพสถานชั้นในก็ ถูกพระพิฆเนศออกมาห้ามมิให้เข้าไปนะครับ เนื่องจากพระศิวะมีเทวบัญชา ห้ามผู้ใดเข้าเฝ้าโดยเด็ดขาด ในวันนั้นเพราะกำลังทรงสำราญกับพระแม่อุมาอยู่ ไม่อยากให้ใครรบกวน แต่เพราะปรสุรามคิดว่าตนเป็นคนโปรดจึงไม่ฟังเสียงจะเข้าเฝ้าให้ได้ จึงได้ต่อสู้กันขึ้นนะครับ ปรสุรามโกรธจนลืมตัวนะครับ เหวี่ยงขวานเพชรไปที่องค์พระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศเห็นขวานถูกขว้างมาก็ตกใจจำได้แม่นว่าเป็นขวานของพระศิวะ เทพบิดาจึงเกิดความเคารพยำเกรงไม่กล้าต่อสู้ด้วย เพราะกลัวจะเป็นการลบหลู่พระเกียรติของมหาเทพ เป็นการลบหลู่พระเกียรติยศของมหาเทพ อีกทั้งเห็นว่าลูกไม่ควรไป ต่อต้านอาวุธของพ่อแม้จะเสียชีวิตเพราะความกตัญญูก็ต้องทำนะครับ จึงก้มเศียรลงคารวะต่ออาวุธบิดา พร้อมหลับพระเนตรลงยอมถวายชีวิตแต่โดยดี ปรากฏขวานที่ขว้างมากระทบกับงาเบื้องขวาของท่าน เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ก่อนงาที่จะหักตกสู่โลก ท่านก็รีบรับไว้ด้วยเกรงว่าหากงาของตนตกสู่พื้นโลกจะเป็นอันตรายต่อโลก และเพราะเสียงดังเอะอะนั้น พระศิวะและพระแม่อุมาเทวีที่กำลังสำราญพระฤทัยก็เสด็จออกมาดู ครั้นพอทราบเรื่องพระอุมาก็กิ้วจัด สาปปรสุราม จนสิ้นฤทธิ์ ต่อมาพระศิวะได้อ้อนวอนขอให้ พระแม่อุมาเทวียกให้ พระแม่อุมาเทวียกให้ปรสุรามนะครับ พระแม่จึงยอมและถอนคำสาปให้ คาถาบูชาพระพิฆเนศแบบไทยนะครับ โอมพระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเมมหาลาโภ ทุติยัมปิพระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเมมหาลาโภ ตติยัมปิพระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเมมหาลาโภนะครับ การสักการะบูชา ขอพรพระพิฆเนศนั้นทุกคนสามารถทำได้นะครับ โดยกล่าวกันว่า วันที่จะเริ่มต้นครั้งแรกในการบูชานั้น ควรเริ่มในวันอังคารหรือวันพฤหัสนะครับ เพื่อถวายตัวเป็นผู้ศรัทธาหรือเป็นลูกศิษย์ของพระพิฆเนศนะครับ จากนั้นวันต่อไปก็สักการะตามปกติจะวันใดเดือนใดหรือเป็นฤกษ์ยามใด ก็ถือเป็นมงคลทั้งสิ้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดู พระผง พระพิฆเนศนะครับกรมศิลปากรนะครับ ด้านหน้าจะเขียนกรมศิลปากรนะครับ เทวาภิเษก 6 กันยายน พ.ศ. 2550 นะครับ ด้านในเป็นพระผงสีฟ้านะครับ น่าจะเป็นพระผงน่าจะมีหลายสีนะครับรุ่นนี้ อันนี้น่าจะเป็นสีของคนวันศุกร์นะครับ สีฟ้านะครับ บางทีก็จะเรียกว่าพระพิฆเนศปาง นั่งบรมครูนะครับ ประทานความสำเร็จความเมตตานะครับ บางคนก็จะเรียกว่า เป็นปาง ลีนาโมจัน คณปตินะครับ หรือว่าปางแก้กรรมขจัดหนี้สินนะครับ พระพิฆเนศจะมี4กรนะครับ ฝั่งซ้ายถือตรีศูลนะครับ ฝั่งขวาถือบ่วงบาศนะครับ ฝั่งหนึ่งถืองาหักอยู่นะครับ ฝั่งนี้ อันนี้คือขนม โมทกะนะครับ เป็น ข้าวสุกผสมน้ำตาลนะครับ ปั้นเป็นลูกนะครับ มาดูขอบข้างกันนะครับ ก็ เป็นขอบเรียบธรรมดานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปโอม ด้านหลัง ก็จะเป็นรูปโอมนะครับ เขียนว่ากรมศิลปากรนะครับ ปี 2550 นะครับ ตรงนี้จะต่อโค้ดอยู่นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและฟังนะครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ